สวัสดีครับผมพี่น้องครับมื้อนี่ ตอนเช้าๆครับพ่อหลอดพามาเบิ่งบักถั่วดินปลูกใหม่ครับกับบ่ใหม่ก็รอหรอกครับ ครับ ได้ ประมาณบ่ทันถึงอย่างนั้นก็สิเดือนหนึงนี่แหละครับ เบิ่งครับ สิงามบ่ครับ นี่ครับพี่น้อง ไข่อยู่ครับพี่น้อง นี่นะครับ ย่างเบิ่งไปเรื่อยพี่น้อง มือไทยเอาไทยลงแปรหยอด เนี่ยครับพี่น้อง กำลังเขียวงามครับ สามเดือนนี่เนาะไม่เขียนพ่อกูเนาะ
จ้าสามเดือน
อันนี้ได้เดือนไปเดือนนี่เลยเนาะ
ในเดือน ครึ่งเดือนน่ะล่ะ ปลูกมาหัวปี
พี่น้อง ปลูก อันกันนี่ครับก็บักแตงจริงพี่น้อง ครับไม่เขียนสวนเพิ่นครับ บ่อนสวนผมด้วยพี่น้อง นะครับ ว่านนี่ผ้ามูไม่ใหญ่ไปงุ่มกุ้ง อยู่น้องแว้งบันกระมืนไหม
อืม
โอ้ยกุ้งนี่มันหลายครับอีนี่
เอานี่เอาเมื่อได้เด้อมันทำบ่มีหน่วยใหญ่
ครับครับ
บ่มี
ไว้แล้วไม่เห็น ขอบคุณหลายๆครับ ไปให้ผู้เฒ่ากิน
อืม แม่ยายหมายบ่อยู่ก็บ่ได้เอาไปส่ง
ครับ อยู่ดีมีแห้งต่ออายุเจ้าของเนาะ เลี้ยงผู้เฒ่าไป ขอบคุณหลายๆครับ
บ่มีถุงใส่
ครับใส่กระซ่าหนารถไปก็ได้ครับขอบคุณหลายๆนี่ครับพี่น้อง นี่แหละครับสวนมันครับ ที่ได้กินอยู่พี่น้องงามอยู่ครับนี่ครับเพิ่นบ่ปลูกหลายเด้ครับปลูก ย้อนแสงจักหน่อยแล้วพี่น้องครับ หันหน้าใส่ตะเวนครับนี่
บ่ได้กินบ่ได้ซื้อได้ขาย
เหลือกินก็ขายแน่เนาะพี่น้องเนาะ
กินก็เสี่ยงได้ขาย
นี่แหละครับพี่น้องบักถั่วก็กำลัง ออกดอกออกผลครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นหน่วยน้อยแล้วพี่น้องเป็นดอกเป็นนั่นนะครับ จักหน่อยก็ได้เก็บต่ำกินแล้วครับนี่ นะครับพี่น้อง อากาศร้อนครับ หดน้ำไปได้ก็เหี่ยวก็พี่น้อง หดน้ำก็เว้นมานี่ก็เหี่ยวเวิดครับนี่ บ่คือหน้าหนาวครับหน้าหนาวนี่ไข่อยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องเป็นหน่วยเบิดแล้วครับนี่ครับ เป็นหน่วยหน่อยแล้วครับ ดกอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้หนีจากหนองจากห้วยจากสระปลาครับมาเลาะเบิ่งผักไปกินกับก้อยกุ้งก้อยปลาครับพี่น้อง เก็บบักทั่วไปกินกับก้อยปลาครับ นี่ครับ เป็นหน่วยดกอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้พ่อเก็บครับ อีกจัก สามสี่มือครับ บักทั่วเห็นหน่วยซ้ำนี่นี่บ่ายจะพ่อสามสี่มือแล้วพี่น้องมาเบิ่งนี่ ครับ ครับแค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะอันมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อยี่หลอดปอดป่องกันด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยพี่น้องเด้อ ครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ